พามาดูรถสวยพร้อมใช้นะคะ Toyota vigo champ นะคะ ปี สองพันสิบสี่ นะคะ คันนี้เป็น สองจุดห้า vn turbo นะคะ สี่ ประตูยกสูงค่ะ แม็กพร้อมยางให้เป็นแบบนี้เลยนะคะ ชุดแต่งจัดมาเต็มนะคะ พร้อมท่อ นี่นะคะ ด้านใน พวงมาลัยแต่งซิ่งค่ะ คลัตช์ทองแดง คันนี้พร้อมใช้จริงๆนะคะ ใครที่กำลังมองหาอยู่ คันนี้ไม่ต้องทำอะไรแล้วนะคะ แม็กพร้อมยางพร้อมสภาพพร้อมนะคะ remap เรียบร้อยนะคะ ใครที่ชื่นชอบนะคะ คันนี้ สี่แสนหกหมื่นแปดพัน บาท ปี สองพันสิบสี่ ออกรถศูนย์บาทฟรีดาวน์ผ่อนแค่เพียง แปดพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ รถสวยพร้อมใช้นะคะ กรุงไทยออโต้ลีสขอย้ำราคาอีกสักครั้งนะคะ สี่แสนหกหมื่นแปดพัน บาท ออกรถศูนย์บาทฟรีดาวน์ คันนี้เป็น Toyota vigo champ นะคะ ปี สองพันสิบสี่ มาในรุ่นของตัว E นะคะ ใครที่กำลังมองหาอยู่ รับรองไม่ผิดหวัง ติดต่อมาได้นะคะ เราอยู่กันที่นี่ทุกวันค่ะ กรุงไทยออโต้ลีสสาขาแยกสันติสุขค่ะ
Hmm, let's see.